คุณกำลังฟัง ajeerang พอดแคสต์ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang พอดแคสต์ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง การ ใช้อารมณ์เนาะ ใช้อารมณ์ที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า เรากำลังจะไป ต่อสู้อะไรกับใครนะครับ แต่ว่าเป็นการที่เรา มีความรู้สึกนะครับ มีอารมณ์ในลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมีความสุข มีความเศร้า เสียใจ ดีใจ นะฮะ คือเราไม่ได้ลงรายละเอียดหรอก แต่ว่าวันนี้อยากจะมาพูดถึงถ้าสมมติว่าเราจะลงรายละเอียดนะครับ ในคำว่าฉันเสียใจ ฉันดีใจ ฉันเศร้า ฉัน หิว ฉันอิ่ม อะไรแบบนี้ มันเป็นการ อบอกว่าตัวเองกำลังอยู่ในสภาวะไหนนะครับ ซึ่งมันจะมีความต่างอยู่นิดนึง ซึ่งไอ้ความต่างนี่แหละ จะเป็นเรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ใน ajeerang พอดแคสต์นะครับ โอเค ความต่างที่ว่าเนี่ย คือพอดีผมไปเห็น โพสต์นะครับ ที่เกี่ยวกับ ภาษานะฮะ ซึ่งมันเป็นภาษา ไอริชนะครับ คือภาษาไอริชเนี่ย เวลาที่เขา จะพูดถึง อารมณ์หรือความรู้สึกเนี่ย เขาจะไม่ได้ใช้คำ ตรงๆเหมือนภาษาอังกฤษนะฮะ เช่นนะ เช่น เช่น สมมติเราจะบอกว่าเรากำลังเศร้าอยู่เนี่ย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เขาจะพูดว่า I am sad นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาไอริชเนี่ย เขาจะพูด คือผมพูดภาษาเขาไม่ได้นะ แต่ว่า มัน มันจะแปลออกมาได้ว่า sadness is on me เนาะ นะครับ เพราะมันไม่เหมือนกันนะ I am sad กับ sadness is on me นะ แล้วมันต่างกัน โอเคแหละ มันเขียนต่างกัน แล้วมันต่างกันยังไงนะครับ คือ เราลองนึกนะครับว่าถ้าเกิดว่า เรา ตีความตัวเราเองว่ากำลังอยู่ในสภาวะไหน หมายความว่าเรากำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ เราและสิ่งที่เราเป็นมันเป็นสิ่งเดียวกัน เช่นถ้าเราบอกว่าเรากำลังเศร้าอยู่ นะครับ ตัวเราเนี่ยคือกำลังเศร้าอยู่ เราและความเศร้าคือสิ่งเดียวกัน มันจะไม่สามารถที่จะจะแยกออกมาได้ แต่ถ้าเราพูดเหมือนชาวไอริชนะครับ ที่พูดว่า sadness is on me เนี่ย แปลว่าตัวเราก็ยังเป็นตัวเราอยู่ แต่มันมีความเศร้ามาปกคลุม หรือมันทับอยู่ หรือมันเกาะอยู่ เกาะติดเราอยู่นะ เราจะมองเห็นว่ามันเป็นสองอย่างนะ มีตัวเรากับความเศร้านะครับ ทีนี้ ในที่เขาโพสต์กันเนี่ยนะครับเขาก็จะตีความถึงความรู้สึกนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเรายังถ้าเราคิดเหมือนภาษาไอริชนะครับว่า ความเศร้าความสุขหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นสภาวะอารมณ์เนี่ย มันไม่ได้หลอมรวมไปกับร่างกายของเราฮะ มันคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกาะอยู่ แปลว่ามันเอาออกไปได้นึกออกไหม เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเราอยู่ในความเศร้านะครับแล้วเรามองแบบคนไอริชที่ว่าความเศร้าเนี่ยมันเกาะเราอยู่ แปลว่าวันหนึ่งมันก็ต้องหลุดออกไป เพราะมันไม่ใช่สิ่งเดียวกับเรา มันไม่ใช่ของของเรานะเช่นเดียวกับความสุขความหิวความอิ่ม อารมณ์ต่างๆโกรธเหงาดีใจเสียใจนะครับทั้งหมดนั้นเป็นแค่สิ่งที่มาเกาะเราแค่นั้นเอง It is on me นะครับ It's not me ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าใจแบบนี้เราจะสามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตได้ ดีและง่ายกว่านะครับหรืออย่างน้อยเนี่ย ทำให้เราเข้าใจได้ว่า ทุกๆอย่างทุกๆอารมณ์ทุกๆความรู้สึกมันไม่ใช่ตัวเราครับ มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป นะฮะเพราะฉะนั้น เราจะสามารถที่จะดูแลหรือฮีลใจตัวเองได้ง่ายกว่าการที่จะบอกว่า เราเศร้าเราเหงานะเพราะเพราะแบบนั้นเนี่ยถ้าเรายิ่งพูดเยอะๆอ่ะมันจิตตกเนาะเราเศร้าเราเศร้าเราเศร้าเราเหงาเราเหงาเราเหงาพูดอย่างเงี้ยนะครับมันเหมือนกับเป็นการ บอกตัวเราเองว่าเราเป็นอย่างนั้นแล้ว การที่ใครสักคนอยากจะช่วยเราขึ้นมามันอาจจะยากกว่าเพราะมันไม่สามารถแยกความรู้สึกกับตัวตนออกไปได้นะ เพราะงั้นที่พูดวันนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นมุมมองที่ดีเนาะ ถึงแม้ว่าผมไม่แน่ใจนะว่า ภาษาไอริชเนี่ยมันตั้งใจอธิบายแบบนี้หรือเปล่าแต่เผอิญลักษณะการการพูดนะครับมันไปแปลออกมาได้แบบนั้นนะ แต่ผมคิดว่า มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะมองแบบภาษาไอริชนะครับว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันไม่ใช่ของเราเนี่ยนะฮะมันก็จะอยู่กับเราแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวแล้วเดี๋ยวมันก็ไปนะฮะถ้าวันนี้เรากำลังรู้สึกเศร้าเสียใจ หรือว่าวิตกกังวลกับอะไรสักอย่างอยู่นะครับ เเดี๋ยวมันก็ไปนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ แล้วเราเองก็มั่นใจได้อย่างนั้นเพราะเรามีความเชื่อหรือมี mindset ที่ว่า มันแค่มาอยู่กับเรา มันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ มันก็จะสามารถเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยสามารถฟันฝ่าหรือว่าจัดการกับภาวะอารมณ์ในช่วงนั้นได้นะฮะ ก็มาฝากไว้ตรงนี้เผื่อว่า เอ่อจะเป็นอีก วิธีคิดหนึ่งนะครับในการที่เราจะ manage อารมณ์ตัวเองได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย <laughs> ไม่มากก็น้อยกับ ajeerang Podcast ในเทปนี้ นะครับโอเคครับก็สมควรแก่เวลาขอบคุณที่รับฟังกันในวันนี้เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ได้ใน episode หน้านะครับกับ ajeerang Podcast เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ